สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้จะพูดถึงการใช้ Python Library ที่ชื่อว่า Faker เพื่อสร้างชุดข้อมูลขึ้นมานะครับ คือตอนที่ผมสอนเกี่ยวข้องกับวิชาเกี่ยวข้องกับพวก Data พวกนี้นะครับ ก็อาจจะต้องมีการไปหาชุดข้อมูลที่มาใช้เป็นตัวอย่างในการสอนเนี่ยนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยก็ไม่ค่อยตรงกับใจนะครับ การจะมาสร้างชุดข้อมูลขึ้นมาเองเนี่ย ก็อาจจะเสียเวลาในบางจุด เช่นเรื่องของการสมมุติชื่อขึ้นมานะครับจริงๆไม่มีก็ได้นะชื่อพวกนี้ใส่เป็น ไอ ดี ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็เพื่อให้ข้อมูลมันดูสมจริงขึ้นมา ก็อาจจะมีใส่ชื่อเข้ามาด้วยนะครับ ก็ต้องมานั่งคิดชื่อนะครับ ซึ่งบางทีก็จะปวดหัวนิดนึงนะครับในการคิดชื่อ ซึ่งก็ปัญหานี้ก็จะหมดไปนะครับ ถ้าใช้ library ที่ชื่อว่า Faker นะครับ อันนี้ก็จะพูดถึงการใช้ library Faker นะครับ เพื่อที่จะสร้างชุดข้อมูลขึ้นมานะครับ เริ่มต้นขึ้นมาก็ ติดตั้ง library ก่อนนะครับ ใช้คำสั่งนี้ครับ pip install faker นะครับ จากนั้นก็ import faker เข้ามาครับ ก็คำสั่งในเซลล์ถัดไปนะครับ ก็คือเป็นการ สร้าง ชื่อนะครับกับนามสกุลแล้วก็อีเมลปลอมขึ้นมานะครับ สิบ ชื่อนะครับ โอเคนะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ Faker เขาสร้างขึ้นมาให้นะครับ เราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปคิดแล้วนะครับ ชื่อ ต่างๆนานานะครับ ก็ให้ Faker เนี่ยช่วยคิดให้เรา ช่วยสร้างให้เรา ช่วย generate ให้เรานะครับ แต่ว่าข้อข้อที่ สังเกตตรงนี้นะครับ ก็คือว่า อีเมลเนี่ยดูไม่ค่อยตรงกับชื่อเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้วิธีการให้มันตรงกันนะ ว่าเรียกคำสั่งอะไรให้มันตรงกันนะครับ ก็เลยไปเขียนเป็น ฟังก์ชันขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะช่วยทำให้ อีเมลกับชื่อนามสกุลเนี่ยมันมีความสอดคล้องกันอยู่นะครับ ก็ไปเขียนมาฟังก์ชันหนึ่งชื่อว่า f นะครับ ฟังก์ชันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เอาชื่อนะครับ มานะครับ แล้วก็ตามด้วยจุดนะครับ เสร็จแล้วก็ ตัวอักษรตัวแรกของนามสกุลนะครับ at แล้วก็ domain name นะประมาณนี้นะนะครับ อันนี้ก็สร้างอีเมลขึ้นมาให้มันดูสมจริงมากขึ้นนะครับ เป็นชื่อจุดนามสกุลตัวแรก แล้วก็ at domain name นะครับ แล้วก็ทำคล้ายเดิมครับ แต่เพียงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราไปเรียกฟังก์ชัน f นะครับ พร้อมกับส่งชื่อที่เขา gen มาให้นะครับ นามสกุลที่เขา gen มาให้ แล้วก็อีเมลที่เขา gen มาให้เนี่ย เอาไปแปลงนะครับ ให้เป็นอีเมลที่มัน อยู่ในรูปแบบที่มันโอเคมากขึ้นนะครับ ก็สั่งรันนะครับ ก็จะได้ Data ที่มันดูโอเคขึ้นนะครับ อีเมลมีความสมจริงมากขึ้นนะครับ อย่างเจสสิก้านะครับ ก็เป็น jessica dot m นะครับ Morales นะครับ Jessica Morales ก็เป็น jessica dot m นะครับ at อีเมลบางอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตัว Faker เขา gen มาให้ตัว domain name มาให้นะครับ ส่วนตัวอีเมลตัวนี้นะครับ ที่ account ตัวนี้ก็ มาจากฟังก์ชัน f เมื่อกี้นะครับ ถัดไปนะครับก็สามารถที่ใช้ Faker เนี่ยสร้างพวกเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับ ก็ใช้ method ที่ชื่อว่า numerify นะครับ แล้วก็ระบุ format ไปนะครับ ใช้ format นี้นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการชื่อที่ไม่ซ้ำกันนะก็สั่งให้ unique ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ ให้มีคำว่า unique นะครับ ก็จะได้ชื่อนามสกุลที่ไม่ซ้ำกันนะครับ อันนี้ผมไม่ไม่ได้ปริ้นออกมานะครับนะแต่ถ้าเกิดลองสักพันชื่อนะครับ มันจะบอกว่าทำงานไม่ได้นะครับ มันไม่สามารถที่จะหา unique ได้พันชื่อนะครับ ก็จะเกิดเป็น uniqueness exception นะครับ เป็นชื่อ exception ที่เท่ดีนะครับ uniqueness exception นะครับ ขึ้นมานะครับ บอก generate ชื่อที่ซ้ำกันพันชื่อไม่ได้นะครับ ก็แก้เหลือสักร้อยหนึ่งโอเคนะครับ ก็เงียบๆไปนะครับ ไม่ไม่ไม่มี error เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ Faker เนี่ยสามารถที่จะ generate ชื่อไทยก็ได้นะครับ ก็ใส่เป็น locale ไทยเข้าไปตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็ generate ชื่อไทยมา สิบ ชื่อนะครับ แล้วก็หรือว่าชื่อญี่ปุ่นก็ได้นะครับ เจ พี สิบ ชื่อนะครับ หรือว่าชื่อที่เป็นสเปนนะครับ สิบ ชื่อนะครับ โอเคประมาณประมาณนี้นะครับ ระบุ locale ได้นะครับ คราวนี้ก็มาดูวิธีการใช้ Faker เนี่ยเพื่อสร้างชุดข้อมูลนะที่เป็นไฟล์ ซี เอส วี นะครับ ก็ import library เข้ามานะครับเป็น ซี เอส วี นะครับ อันนี้เพื่อช่วยในการเขียนไฟล์ ซี เอส วี แล้วก็ library numpy เนี่ยเพื่อใช้ในการสุ่มนะสุ่มเลขนะครับ ก็ดึงมาสอง library นะครับ จากนั้นก็ดึงชื่อที่สุ่มดึงชื่อนะครับ สร้างชื่อที่มัน unique ขึ้นมาทั้งหมด สิบห้า ชื่อนะครับ เก็บใน list ที่ชื่อว่า name นะครับ แล้วก็เขียนไปทั้งหมดพัน record นะนะครับ ก็ใส่ชื่อคอลัมน์ก่อนนะ คอลัมน์ชื่อ name กับคอลัมน์ชื่อ amount นะสองคอลัมน์นะครับ name ก็เอามาจาก Faker นะครับดึงเข้ามานะครับ คราวนี้ผมก็อยากจะให้มีการดึงแบบ มีการกระจายที่ไม่เท่ากันนะครับ คือบางชื่อจะปรากฏขึ้นบ่อยนะครับ ในในพันชื่อเนี่ยนะครับ ก็จะมีบางชื่อเนี่ยปรากฏขึ้นบ่อยมากกว่าอีกมากกว่าบางชื่อนะครับ ก็ให้สุ่มแบบการกระจายแบบ normal นะครับ ก็ใช้ numpy เข้ามาช่วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ระบุ index ของชื่อเนี่ยนะครับ โดยการสุ่มนะครับแบบ normal นะครับ ก็ให้มี mean อยู่ที่ ห้า นะครับ แล้วก็ เอส ดี อยู่ที่ สอง นะครับ มันก็ในบางชื่อก็จะปรากฏขึ้นบ่อยกว่าบางชื่อนะครับ ด้วยวิธีนี้นะครับ แล้วก็ amount นะครับ amount ก็เกิดจากการสุ่มแบบ normal เหมือนกันนะนะครับ โดยที่มี mean อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะ ค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย แล้วก็ เอส ดี เนี่ย standard deviation อยู่ที่ สิบ นะครับ แล้วก็มีการเช็คนิดนึงนะครับว่า amount ตัวนี้ต้องมากกว่า ศูนย์นะนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการสุ่มที่น้อยกว่า ศูนย์ เมื่อไหร่ มันก็จะหยุดการทำงานนะครับ เกิดเป็น assertion error ขึ้นมานะครับก็ลองรันดูนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ไปดูไฟล์ ซี เอส วี นะครับ ก็ไปที่ตรงบริเวณนี้ครับ โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกไฟล์ ซี เอส วี นะครับ เปิดดูนะครับนี่คือผลการรันนะครับ สังเกตว่าวิลเลียมก็มาบ่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ